ลูก1ปีกินนมแม่ล้วนนะคะ ไม่กินกล่องน้องจะขาด DHA แคลเซียมไหมคะ ถ้าปัญหาแคลเซียมมันหัวปวดมาก เสริมได้นะคะคุณแม่ค่ะแคลเซียมเนาะนมแม่ล้วนนมแม่เนี่ยมี DHA อยู่แล้วนะคะ ในนมแม่มี DHA ในนมแม่และมี DHA บำรุงสมองสายตาของแท้ของจริงปังปังนะคะเนาะอันนี้คือนมแม่ได้สิ่งนี้อยู่แล้วนึกออกไหมคะในนมแม่มี DHA นะคะที่คุณแม่ว่าน้องไม่กินกล่อง น้องจะขาด DHA ไหมคือ DHA ค่ะในนมแม่มี และปริมาณ DHA ค่ะจะสร้างมาอย่างเหมาะเจาะเพียงพอ และก็สร้างมาให้มันเพียงพอต่อสถานการณ์น้องในช่วงเวลานั้นๆนึกออกไหมคะเนาะดังนั้นคือถ้าสมมติว่าคุณแม่หากินอาหารที่มี DHA อาหารอะไรบ้างที่มี DHA ก็อาจจะกินแบบ DHA เป็นตรงๆเพียวๆไปเลยก็ได้ หรือว่าจะกินพวกปลาดุกปลาซ่อนปลาแซลมอนปลาทูน่าอะโวคาโดเมล็ดแฟกเมล็ดเจียโปรตีนที่มี DHA นมที่มี DHA เหล่านี้ก็จะส่งผ่านทางน้ำนมไปให้ลูกของคุณแม่ได้ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าลูก 6 เดือน 6 เดือนต้องกินอาหารเสริมตามวัยอยู่แล้ว เราก็สามารถให้น้องหากินอาหารที่แบบให้ DHA ได้นะคะเนาะยกตัวอย่างเช่นอาหารที่ให้ DHA ก็ยกตัวอย่างเช่นอะโวคาโดปลาทูน่าปลาแซลมอน น้ำมันมะกอกอะไรพวกนี้ค่ะ น้องก็จะได้รับ DHA จากธรรมชาติอยู่แล้วแบบนี้เป็นต้นนะคะเนาะ ส่วนจะขาดไหม ก็ถ้าเราดูแลน้องให้กินนมแม่ คุณแม่กินบำรุงร่างกายแล้วก็คุณแม่นะคะขอบคุณคุณแม่ยุพพรก็ดูแลให้น้องกินอาหารที่ให้ DHA นะคะเนาะก็ไม่น่ากังวลนะคะคุณแม่ค่ะประมาณนั้น ส่วนถามว่าแคลเซียมขอบคุณค่ะแคลเซียมในนมแม่ค่ะมีอยู่แล้ว แต่ว่าแคลเซียมในนมแม่ค่ะ มันอาจจะน้อยนะคะเนาะถ้าสมมติว่าลูกเรา1ปีแล้วนะคะ อาจจะได้รับแคลเซียม และถ้าสมมุติว่าน้องอ่ะกินนมแม่แล้วนมแม่เริ่มลดน้อยลงด้วยอย่างเงี้ยค่ะแคลเซียมก็อาจจะแบบอาจจะได้รับน้อยแต่1ปีแล้วนี่น้องต้องกินข้าว ดังนั้นคือเราก็แบบมามองหานะคะเนาะอาหารอะไรแคลเซียมสูงอาหารอะไรแคลเซียมสูงแล้วก็มาดูอาหารอะไรให้แคลเซียมสูงอ่ะกุ้งฝอยนะคะเนาะปลาตัวเล็กตัวน้อยที่กินได้ทั้งก้าง ชีสโยเกิร์ต เต้าหู้อย่างเงี้ยค่ะแคลเซียมจึ้งนะคะหรือว่าแบบถ้า1ปีไปแล้วอุ้ยนะคะเนาะอาหารที่แบบแม่บอกลูกหนูก็กินยากมากเลย แคลเซียมนะคะพี่วินเอาแคลเซียมของละมุนให้หน่อยดิแนะนำแคลเซียมของละมุนให้แม่ๆหน่อยละกันเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแคลเซียมจะเป็นแคลเซียมของแบรนด์ละมุนนะคะเนาะคุณแม่สามารถที่จะให้น้องหากินแคลเซียมนะคะของแบรนด์ละมุนก็ได้อันนี้สำหรับเด็กที่อายุ1ปีขึ้นไป คุณแม่ตั้งครรภ์ก็สามารถกินได้นะคะเนาะแคลเซียม1ซองนะคะในส่วนของแบบแคลเซียมอยู่ที่ 1,000 มิลลิกรัมนะคะจะเป็นแคลเซียมนะคะที่แบบดูดซึมได้ดีนะคะแคลเซียม L-threonate นะคะแล้วก็แม่แคลเซียมแบบมันไม่ได้จริงๆคุณแม่สามารถให้น้องกินเป็นแคลเซียมพลัสวิตดีนะคะเนาะของละมุนได้จะเป็นแบบนี้ คุณแม่เอามาผสมนะคะผสมกับน้ำให้น้องได้เดี๋ยวแม่โบลองผสมให้คุณแม่เห็นเลยว่า ตัวแม่โบก็กินอยู่นะคะ จะเป็นแคลเซียมของละมุน ถ้าสมมติแม่ลูก1ปีแล้วไม่กินแคลเซียมจริงๆจ้าอย่างเงี้ยนะคะเนาะสามารถให้น้องกินอันนี้ได้ อันนี้จะเป็นแคลเซียมของละมุนกินได้ที่ลูกอายุ1ปีขึ้นไป ไม่มีน้ำตาลแบบองุ่นนิดนึงไม่ต้องก็เทเข้าไปนะคะเนาะในน้ำนะคะเนาะนี่ถ้าจะซื้อแคลเซียมอันนี้นะคะ จะกินแคลเซียมนะคะสำหรับเด็กนะคะของแบรนด์ละมุนเหมือนกันกับแม่โบก็ได้นะคะ กินได้ที่อายุ1ปีขึ้นไป หาซื้อได้ที่ไหนแม่
แคลเซียมสำหรับเด็กนะคะ กินได้ที่ลูกอายุ 1 ปีขึ้นไปนะคะ พิกัดซื้อคือกดได้ตะกร้าแม่แต่หากหาตะกร้าแม่ไม่เจอนะคะ กดได้ที่showcase นะคะ หน้าช่อง TikTok ของแม่นะ
ผลลัพธ์ขึ้นกับแต่ละบุคคลนะคะ
เป็นแบบนี้นะคะ เอามาผสมนะคะเนาะให้ลูกทาน feel นี้ อันนี้คือแคลเซียม แล้วก็เขย่า จึงปังเห็นไหมเอ่ยนะคะเนาะอันนี้คือถ้าปัญหาแคลเซียมมันหัวปวดมาก เสริมได้นะคะคุณแม่ขาแคลเซียมเนาะ